four hundred. Standard deviation twenty over square root thirty-six. Okay, so how much is it? Can you put in the calculator for now? five uh, and then times six over twenty. How much is it? two point five? one point five. Okay, one point five is T. Okay, right now, any question for this? Question for this? P L question? Any question? No. Okay. คือดูเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจดีนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะได้คะแนนดีนะสำหรับข้อนี้นะ เดี๋ยวใครทำข้อนี้ไม่ได้นี่ปิดเทอมเรียกมาเรียนเพิ่ม one point five. โอเค โอเค แต่แต่จริงๆ อันนี้มันเกิดจากการตัด จริงๆ ถ้าถ้าถ้าเอาเป๊ะ หนึ่งจุดห้า มันจะเป๊ะ เป๊ะแบบถึงเป๊ะค่าเลย แต่อันเนี้ยมันเกิดจากการปัด เพราะจริงๆ ตอนแรกอะหก ยี่สิบส่วนหกอะมันได้ สามจุดสาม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  แบบซ้ำไม่รู้จบเลย พอถ้าเราตัดมา สามจุดสาม เหมือนมันหายไปสองตัว มันก็เลยค่ามันเลยขยับนิดนึง แต่จริงๆก็ใช้ได้ไม่ได้ผิดอะไร โอเค question นี่หวังว่าข้อนี้ทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ดูทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้นะ
ทำ พอทำได้ไม่มีออกเลยข้อนี้ไม่มีออกในข้อสอบเลย
อย่างน้อยๆ เก็บได้ห้าคะแนนนะ ข้อหนึ่ง
สาธุ
จะมีคะแนนออกมาสองคะแนนเท่าเดิม
<laughs>